กระสุนปืนใหญ่ นะครับกระสุนปืนใหญ่ นะครับ เราอาจจะเคย นะเรียนเกี่ยวกับ กระสุนชนวนนะอมพันธ์ของ อ วิชา นะ ของทรเราอะนะครับทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็น ศาสตร์หนึ่งที่จะกล่าวถึงกระสุนปืนใหญ่ของ ปืนสนามนะเพราะฉะนั้นบางทีศัพท์บางอย่างมันก็อาจจะ อาจจะเพี้ยนไปนิดนึงนะครับแต่ก็ความหมายอันเดียวกัน ก่อนอื่นเรามาดู นะคำว่ากระสุน นะครับ กระสุนในที่นี้นะครับเราพูดถึงกระสุนปืนใหญ่นะ จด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  ลุก อมรินทร์ เราขึ้นบทใหม่แล้ว คำว่ากระสุน นะในที่นี้คือกระสุนปืนใหญ่ นะซึ่ง หมายถึงอุปกรณ์ที่ บรรจุ นะ บรรจุด้วยดินส่งนะครับนะหรือดินระเบิด หรือวัตถุเคมี ใช่ไหม นักเรียนจำคำจำกัดความของปืนใหญ่ แรกๆที่ครูสอนได้ไหมว่า ปืนใหญ่คือ ปืนที่เรายิงกระสุนออกไปแล้วกระสุนเป็นไง ระเบิดเออตกลงเป้าหมายแล้วมันระเบิดนะครับเพราะฉะนั้น วัตถุ นะครับอุปกรณ์ นะที่บรรจุอยู่ภายในมันก็ต้องเป็นวัตถุระเบิด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินส่งนะหรือดินระเบิดนะดินส่งในที่นี้ นะก็คือดินระเบิดแรงต่ำ นะครับดินระเบิด นะพวกนี้ก็คือดินระเบิดแรงสูง นะครับหรือวัตถุเคมีต่างๆวัตถุเคมีต่างๆมีอะไรบ้าง อย่างเช่นกระสุนควันกระสุนควันสี
กัมมันตรังสี
ควันขาว
กัมมันตรังสี
เออกัมมันตรังสีอะไรไอ้ระเบิดปรมาณูนั่นน่ะวัตถุเคมีใช่ไหมระเบิดนิวเคลียร์ใช่ไหมครับ
จากนิวเคลียร์
เออ แล้วก็ กระสุนส่องแสง นะครับมากระสุนแสงส่องแสงอะไรพวกนี้นะครับ นะนี่คือ นะ หมายถึงตัว กระสุนนะครับความหมายของกระสุน ทีนี้กระสุนปืนใหญ่ นะครับกระสุนปืนใหญ่เนี่ย นะ กระสุนครบนัดนะมันจะต้องประกอบด้วย นะดินเริ่ม นะดินเริ่มในที่นี้ก็คือจอกกระทบแตก นะครับ นะหรือ primer นะตัวเดียวกัน primer นะที่ทำการจุดระเบิด นะครับ นะจุดระเบิดดินขับ นะครับ นะดินส่ง นะดินส่งก็คือส่วนบรรจุ นะหรือดินขับนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวกระสุนเนี่ยตัวเนี้ย นะที่ไปตกลงเป้าหมายแล้วระเบิด นะครับแล้วก็ชนวน นะครับชนวน นะครับชนวน เพราะฉะนั้น กระสุนตัวนี้นะเป็นกระสุนที่มีการระเบิดนะครับและใช้ การขับเคลื่อนส่งไปตก มายังเป้าหมาย นะครับด้วย ดินส่ง นะครับด้วยดินส่ง นะ นะหรือส่วนบรรจุ นะก็เป็นการ ทำงานของปืนใหญ่นั่นเองนะครับ ตัวครับ นะครบนัดมีกี่ส่วน กระสุนครบนัด สี่นะครับสี่ นะ ชนวนทำหน้าที่อะไรนะชนวนจะทำหน้าที่จุดระเบิด นะตัวกระสุนให้ทำงาน นะให้ให้มันระเบิด นะครับ ดินเริ่มหรือจอกระทบแตกจะเป็นตัวจุดดินขับนะหรือจุดดินส่งนะให้ขับกระสุน นะครับออกไปจากลำกล้องไปตกลงสู่เป้าหมาย นะครับ นี่ก็ นะต่อจากเมื่อกี้ขยายนะครับขยายขึ้นมานะครับ จากเมื่อกี้นะครับ ส่วนประกอบที่สำคัญ นะของกระสุนปืนใหญ่เนี่ยนะก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะนอกจากชนวนตัวกระสุนนะมันจะมีปลอก ปลอกกระสุนตัวเนี้ย นะครับในกรณี ปืนบางชนิด นะครับ นะที่ใช้ เรียกว่าลูกปืนแยกใช้กระสุนแยก นะครับจะมีปลอกกระสุนเพิ่มขึ้นมา เห็นไหม อย่างเช่น นะปืน หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะ นะปืน หนึ่งร้อยสามสิบนะปกรหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรที่เรามีใช้อยู่ตัวนี้นะก็จะใช้แบบมีปลอกกระสุน นะครับ นะแล้วก็จะมีดินส่งกระสุนหรือส่วนบรรจุอยู่ในปลอกกระสุน นะครับ แต่ถ้าเป็นปืนใหญ่ นะ ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปืนใหญ่กลางที่เราเรียนอยู่เนี่ยของ จี เอช เอ็น เนี่ย นะครับจะไม่มีปลอกนะ นะดินขับจะเป็นดินแยก นะครับนะดินแยกเป็นกระสุนแยกออกจากกันนะครับแล้วก็จะมีดินเริ่ม นะดินเริ่มหรือ primer หรือจอกกระทบแตก นะครับก็จะอยู่ในปลอกอันนี้คืออีกแบบหนึ่ง นะครับนะนี่คือกระสุนอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวจะไปดูการ เรียกกระสุนแต่ละอย่าง นะว่า เราเรียกกันมันมีที่ไปที่มายังไงกระสุนแยกกระสุนรวมนะกระสุนแยกบรรจุ อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ นะเนี่ยถ้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร เห็นไหม นะมันก็จะแยกออกเป็นส่วนๆเนี่ย นะมีดินเริ่ม นะครับ นะหรือจอกกระทบแตกเนี่ยอยู่ท้ายนะทูบเนี่ยเป็นหลอด นะหรือ primer เราเรียกว่า primer ภาษาอังกฤษก็เรียก primer นะครับแล้วก็จะมีอะไร ดินขับ นะครับหรือดินส่งแล้วมีตัวกระสุน projectile นะครับนะแล้วก็มีชนวน นะครับเนี่ยเวลาบรรจุเข้าไปในรังเพลิงก็จะเห็นภาพนี้เห็นไหมเรียน มีตัวกระสุนมีดินขับมี primer หรือจอก กระทบแตก นะครับ เรียงกันอย่างเงี้ยนะครับอยู่ในรังเพลิง นะครับนะ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งของกระสุน นะครับ นะของทรเราก็จะเรียกว่าลูกปืน นะเป็นส่วนหนึ่งของลูกปืนที่ยิงออกไปแล้ว นะระเบิดนะก็จะมีชนวนตัวกระสุนดินระเบิดอันนี้ให้ดูภาพเฉยๆไม่ต้องจด นะครับ เอามาดูส่วนประกอบ ของกระสุนปืนใหญ่ นะมีกี่ส่วน นะครับอะไรบ้าง ส่วนแรก ห่วงยกกระสุนอันนี้จดนะครับห่วงยกกระสุนนะห่วงจุกยกกระสุน นะอุ้มกระสุนไหลกระสุนและตัวกระสุนนะ นะ มาดูสไลด์นี้ก่อนนะ นะครับดูแผ่นฉายนี้ก่อน นะครับ ห่วงยกกระสุนนะจะเป็นตัวปิด นะครับปิดกระสุนนะครับปิดหัวกระสุนนะครับป้องกันความชื้นเข้าไปในตัวกระสุนนะและ ใช้ในการยกหิ้วยกหิ้วเอา จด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 เร็ว จดครับ ใครไม่จดเดี๋ยวได้พุ่งหลังห้องนู้นพุ่งหลังแล้ว ห่วงจุกยกกระสุนนะใช้ปิดหัวกระสุนขณะ ที่เราเก็บนะเวลาเราจะเก็บไว้ในอะไร อยู่ในคลัง นะครับยังไม่ได้ใช้งานเนี่ยนะครับจะปิด ด้วยห่วงจุกกระสุนเอาไว้ นะครับแล้วก็ใช้ในการยกหิ้วตัวนี้จะป้องกันความชื้นนะครับป้องกัน อากาศความชื้นอะไรต่างเข้าไปในตัวกระสุนนะครับทำให้ตัวกระสุนเนี่ยชื้นไม่ได้นะครับ ดินระเบิดแรงสูง เอาปลุกไอ้ ข้างหน่อย ทีมนู้นปลุกเพื่อน อาปากหวอเลย จดยังจดยัง อ่า ส่วนที่ห้า มีเจ็ดส่วนนะห้าคือปลอกรัดท้าย นะครับ แล้วก็อกท้ายกระสุนเจ็ดนะครับฝาปิดท้ายกระสุน จดไว้ครับเดี๋ยวครู อธิบายทีเดียวเลย นะครับอธิบายทีเดียวจดไว้ก่อน นะครับอันนี้คือส่วนประกอบภายนอก นะครับนะภายนอกของกระสุนที่เราเห็น นะครับ อ่า เอาจดเสร็จ ใครจดเสร็จไปเบรกได้ นะครับใครจดไม่เสร็จจดต่อไป
ข้างหลัง